I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง STR Top สำหรับวันนี้แอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์และนานาชาติ หลังวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับชนะแคนาดาไป 3-0 เซตในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 โดยสกอร์แต่ละเซตนะครับ 19-25 22-25 และ 24-26 สำหรับผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติไทยในนัดนี้นะครับ อันดับที่ 1 บีมพิมพิชยา 21 คะแนน ตบ 21 เสิร์ฟ 1 อันดับที่ 2 บุมบิมชาชูออน 17 คะแนน ตบ 15 เสิร์ฟ 2 และอันดับที่ 3 นะครับ เพียวอัชราพร 7 คะแนน ตบ 6 บล็อก 1 นะครับ ส่วนผู้ทำคะแนนสูงสุดในทีมชาติแคนาดานะครับ อันดับที่ 1 เคียร่าฟานริก 20 คะแนน อันดับที่ 2 อเล็กซ่าเกรย์ 13 คะแนน สำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปนะครับพบโปแลนด์วันที่ 16 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกาชมสดได้ทางช่องวัน 31 นะครับและมาเริ่มกันที่เม้นฝั่งฟิลิปปินส์ก่อนเลยครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แคนาดามีข้อผิดพลาดมากในเกมนี้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่าตามนั้นแหละเพื่อน เมนต่อไปครับฉันคิดว่ากัปตันทั้งสองจะต่อสู้กัน ในขณะที่รอผล challenge ในตอนท้ายเกม เมนต่อไปครับ เพราะความผิดพลาดของแคนาดามากเกินไป จึงทำให้ทีมชาติแคนาดาแพ้ และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นในเซตสุดท้ายไว้ว่า แต้มสุดท้ายนั้นบ้ามากน่าจะเป็นของแคนาดาและมีชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับมาตอบใต้เมนนี้ว่ากรรมการตัดสินถูกต้องแล้ว เมนต่อไปครับไทยแลนด์เซตที่ 2 ชัชชูออนฟอร์มดีมากเลย และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นถึงทีมชาติแคนาดาไว้ว่า ฉันคาดหวังว่าแคนาดาจะสู้ได้ดีกว่าในนัดนี้หรือจะเล่นถึง 5 เซตเลยนะแต่มันไม่เป็นตามที่คาดไว้ต่อไปครับประเทศไทยแข็งแกร่งมาก เมนต่อไปครับชัชชูออนเธอเก่งโชว์ฟอร์มเก่งทุกนัดเลย และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทย ทีมที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนับสนุนจากฟิลิปปินส์ เม้นต่อไปครับฉันพูดอย่างสัตย์จริงการถ่ายทอดสดวิดีโอของฟิลิปปินส์คุณภาพต่ำมากนี่คือ VNL หรอ ได้โปรดปรับปรุงให้ดีกว่านี้ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาเม้นถึงสรีระร่างกายของทีมชาติฟิลิปปินส์และไทยไว้ว่า ผู้เล่นของประเทศไทย ก็เหมือนกับนักวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ของเรา ร่างกายส่วนสูงแต่ความสามารถต่างกันอย่างไร โปรแกรมการฝึกของเราจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าพวกเขาทำได้เราก็ทำได้เช่นกัน เมนต่อไปครับการเล่นของประเทศไทยเป็นการเล่นที่สวยงาม ต่อไปครับ เรื่องวอลเลย์บอลประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าโปรแกรมการฝึกซ้อมระบบภายในดีกว่าเราเยอะ เมนต่อไปครับทีมสาวไทยน่าดูมากตัวเล็กแต่เล่นได้กันลงตัว องค์ประกอบทีมดี เมนต่อไปครับโชคดีในนัดต่อๆไปนะไทยแลนด์ และในเมนต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นถึงแนวรับทีมชาติไทยไว้ว่า แนวรับของไทยยอดเยี่ยมมากรอเกมไทยเจอญี่ปุ่นไม่ไหวแล้ว และมีชาวฟิลิปปินส์นะครับมาตอบใต้เมนนี้อีกนะครับ ฉันก็รอดูพวกเขาเหมือนกัน ดีทั้ง2ทีมการป้องกันและเกมรุกและมีต้นเม้นนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า เล่นเกมเร็วกันทั้ง2ทีมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันน่าตื่นเต้นที่จะได้ดู ต่อไปครับทีมไทยนี่มันดีจริงๆเลย ต่อไปครับนั่นคือวอลเลย์บอลแคนาดาหรอฉันทราบมาว่าแคนาดามีวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งนี่ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาเม้นไว้ว่าการเล่นของไทยต้องคารวะไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาเอาชนะจีนได้ เม้นต่อไปครับ คู่ต่อสู้ที่ง่ายสำหรับประเทศไทย ต่อไปครับชัยชนะ3เซตรวดอาเซียนทั้งประเทศเชียร์ประเทศไทยรักจากฟิลิปปินส์ และในเม้นต่อไปนะครับชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้นะครับได้มาเม้นถึงสภาพอากาศไว้ว่า ข้อได้เปรียบของทีมไทย เรามีสภาพอากาศเดียวกันโชคดีประเทศไทย เราสนับสนุนคุณจากฟิลิปปินส์ เม้นต่อไปครับความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รักทีมสาวไทย จากฟิลิปปินส์ และไปกันที่คอมเมนต์ฝั่งนานาชาติกันบ้างครับ โดยท่านแรกคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ช่วงท้ายเซตที่3เกือบจะมีมวยไทยดีนะที่กรรมการมาห้ามไว้สุดยอดไทยแลนด์ ต่อไปครับตัวเซตของไทยอีกคนก็ทำได้ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตามต้องส่งพรพันธ์มาเพื่อจบการแข่งขัน แคนาดาไม่สามารถประมาทได้ และในเมนต่อไปนะครับคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันชอบดูพรพรรณเป็นตัวเซตเธอสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนยังไงก็ยินดีด้วยกับประเทศไทย เมนต่อไปครับสวัสดีค่ะไทยแลนด์ขนลุกจู่โจมแถวหลังอย่างรวดเร็ว และในเมนต่อไปนะครับคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันรักประเทศไทย พวกเขาเล่นได้ดีความรักจากประเทศจีน แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า ขอบคุณนะเราชอบทีมจีนเช่นกัน เมนต่อไปครับทำไมแสงในสนามถึงอ่อนจัง และในเมนต่อไปนะครับชาวโปแลนด์ท่านนี้ได้มาเมนไว้ว่า ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ VNL 2022 จากโปแลนด์ ต่อไปเลยครับ ไปเลยไทยแลนด์รักทุกคน big fan จากลาว ต่อไปครับ คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่สูงนักแต่เป็นตัวแทนที่ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติขอบคุณประเทศไทยขอแสดงความยินดีด้วยประเทศไทยรักจากชาวอินโดนีเซีย เมนต่อไปครับ ฉันดูเกมสดที่นี่ฉันกำลังกินอาหารจานด่วน ฉันพูดได้เลยว่าการป้องกันของประเทศไทยเป็นทีมระดับโลกจริงๆและในเมนต่อไปนะครับมีชาวตุรกีได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยกำลังโบยบินขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย เมนต่อไปครับทำได้ดีมากผมภูมิใจในทีมไทยมาก บางทีคุณอาจเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชียในเวลานี้ เมนต่อไปครับส่งพลังมากสาวไทย จากอินโดนีเซีย และในเมนต่อไปนะครับ มีชาวบราซิลนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ดีใจที่เห็นสาวไทยเล่นฉันรักพวกเธอเชียร์จากบราซิล เมนต่อไปครับ มีข้อผิดพลาดมากมายสำหรับทีมแคนาดาฉันคิดว่าพวกเขาสามารถชนะเกมนี้ได้ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดมากมายเช่นนี้ ต่อไปครับตอนนี้อินโดนีเซียกำลังล้าหลัง และในเมนต่อไปนะครับมีชาวเกาหลีใต้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนนี้ทีมเกาหลีใต้ไม่สามารถชนะทีมชาติไทยได้ เมนต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยอีกครั้ง ฉันรู้ว่าทีมไทยสามารถชนะได้ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ดูพวกเธอเล่นเพราะติดงาน จากเดนมาร์ก และเม้นต่อไปนะครับมีชาวตุรกีนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ผมคิดว่าเราจะได้เห็นพิมพิชยา เล่นในลีกตุรกี อย่างอัจฉราพรและชัชชุออนต่อจากนี้ เมนต่อไปครับมีชาวเยอรมนีนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ทำได้ดีมากไทยแลนด์และเคารพใจพวกเธอ จากเยอรมนี ต่อไปครับ บราซิลรักพลังนักวอลเลย์บอลไทยจริงๆเลย และใน4เม้นต์ต่อจากนี้นะครับ จะเป็นคอมเมนต์จากฝั่งเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอให้เพื่อนชาวไทยโชคดี และประสบความสำเร็จในรายการนี้ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า ขอบคุณที่เชียร์เรา เราคือหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปครับ โชคดีที่ชนะแคนาดา 3-0 เซต แต่เกือบไปเซตที่ 4 กับ 5 ฉันขอค้านหน่อยนะ ฉันรู้สึกว่าทีมไทยสามารถที่จะชนะข้อผิดพลาดของแคนาดาได้ และดูเหมือนว่าสนามในฟิลิปปินส์จะมืดไปหน่อย ดูเหมือนว่าจะเล่นกันลำบากหน่อยนะ เมนต่อไปครับ ในแมตช์นี้ทีมชาติไทยเล่นไม่ดีเท่าสัปดาห์ที่ 1 นะ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เส้นทางของไทยราบรื่นดีมาก ครับสำหรับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์และนานาชาตินะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดติดตามได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ